สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกันณเดชน์อีกณเดชน์ก็ มาคุยเรื่อง เล็กๆน้อยๆ วันนี้ณเดชน์ ร้อนมาก ร้อนวันนี้อากาศร้อน มาคุยสบายสบาย สไตล์ณเดชน์นี่ณเดชน์มาคุยกันเรื่องของไม่ได้คุยนานแล้วเรื่องของบ้านกกอกไม่ได้คุยนานแล้ว นี่เรามาคุยต่อ เห็นก็มีข่าวออกกันมาเอาเริ่มแรกเลย มาคุยกันเรื่องของ นี่ป่าไม้เห็นว่าเขาเข้ามายึดพื้นที่แล้ว ก็การยึดพื้นที่ของป่าไม้นานเนี่ยมัน เขาพอยึดพื้นที่เขาก็ขึ้นป้ายเขาขึ้นป้ายแล้วก็ติด แล้วก็มีการ เขาเรียกว่าเราจะเข้าไปทำอะไรไม่ได้เลย เพราะว่าทางป่าไม้อะไรเนี่ยเขา มาขึ้นป้ายแล้วว่าตรงนี้ เขาต้อง ตรวจสอบก่อนที่ลานพญานาคที่เรื่องของพญานาคที่บ้านกกอกนะที่บ้านกกอก แล้วก็มีเรื่องของ พระพรหมไม่ทราบมาจากไหนพระพรหม มาประดิษฐานอยู่ แล้วก็เรื่องของ องค์พระพุทธชินราชก็ตอนแรกก็ไม่มีหลังคานะแต่ตอนนี้ข่าวว่ามันมีหลังคาขึ้นมาไม่ทราบว่า เขาขออนุญาตจาก เจ้าหน้าที่หรือเปล่าที่ว่าไปทำ หลังคาให้นะไม่แน่ใจ แล้วก็ส่วนของ พระพุทธชินราชเนี่ยว่าเขารออยู่รอคำสั่งจากท่านผู้ว่าว่าจะพาไปไว้ที่วัดเขาว่างั้นว่าจะรอไปไว้ที่วัดแต่ว่าเห็นว่าข่าวเขาออกมาว่า ก็ไปดูผู้สื่อข่าวเขาเห็นว่ามันมีหลังคาเพิ่มขึ้นมาจากที่ว่ามันไม่มีนะมันไม่มีหลังคาเมื่อก่อนเนี่ยแต่ก็ไม่รู้เขาไปทำไงจึง คือทำหลังคาขึ้นมาว่างั้นแต่ในเรื่องของ องค์พระเขาว่ากันไปดังนั้น พอเรื่ององค์พระเสร็จมาพูดถึงเรื่องของอะไรอีกมี เรื่องของ ปาริจิต พญานาค ปาริจิต เห็นว่ามี แสงอาทิตย์ในเรื่อง ไม่แน่ใจว่าเป็นตอนบ่ายหรือเปล่ามีภาพออกมาเขาบอกว่ามันเป็นความแปลกณเดชน์พูดถึงความแปลกก็แล้วกันเพราะณเดชน์ไม่เชื่อเรื่องแบบนี้เคยออกมาพูดหลายครั้งแล้วไม่เชื่อเรื่องแบบนี้ <laughs> ถ้าใครเชื่อก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะมันก็เป็นปรากฏการณ์ของธรรมชาติบ้างไงนะของแบบนี้นะบางทีก็มันเกิดเหตุการณ์ที่เขาเรียกว่า จังหวะมันหรือเปล่าว่าช่วงบ่ายช่วงอะไรแล้วมันก็เกิดมีแสงเรืองๆสีเหลืองสีอะไรขึ้นมา แล้วก็ดูภาพ แล้วก็บางคนก็บอกว่าเอ้ยปู่ปริจิตมาแล้วก็ไม่เป็นไรเป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคล นะแต่ที่แน่ๆ ก็ทาง เจ้าหน้าที่ก็ <laughs> ยึดที่ไว้เรียบร้อยแล้วนานแล้วยึดที่ไว้ก็ว่าไปว่าจะโดน จะโดนทุบหรือเปล่าก็ยังไม่รู้แน่ๆถ้ายังไม่ถึงเวลาเราก็ฟันธงไม่ได้ แต่ว่าณเดชน์ก็เคยฟันธงมาแล้วว่า โดนทุบแน่นอนนะโดนทุบแน่นอนคิดว่าโดนทุบแน่ อันนี้ใครที่เชื่อก็เชื่อไปนะแต่ณเดชน์ก็ไม่เชื่อเรื่องนี้เชื่อไปได้ไงของแบบนี้มันเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาตินะ เห็นภาพเห็นอะไรเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติแล้วมันตรงกันตรงนี้พอดีมันเกิดจังหวะเรียกจังหวะพอดี ใครที่เชื่อก็เชื่อไปเลยใครที่เชื่อเรื่องแบบนี้นะเดินกราบไหว้บูชาก็เป็นเรื่องของ แต่ละคนนะแต่ละคนณเดชน์ก็เคยมาพูดหลายครั้งณเดชน์ก็ไม่เชื่อเรื่องเหล่านี้ถ้าเป็นเรื่องราวของศิลปะนี่โอเคไม่ว่ากันศิลปะวัฒนธรรมอะไร ทำขึ้นมาเพื่อความสวยงามเลย ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ แต่ถ้าคิดว่า สิ่งที่ทำกับ อิฐ ไม่ใช่ดิสิ่งที่ทำกับปูนทราย แล้วมนุษย์เป็นคนสร้างทำขึ้นมาแล้วบอกว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันไม่น่าเป็นไปได้ มันจะมีอะไรมาศักดิ์สิทธิ์มามหัศจรรย์ได้ไงมันไม่ใช่แต่ถ้าเรื่องของความเชื่อก็เชื่อไปนะก็เชื่อไปไม่เป็นไรคนอีสานก็เชื่อกันเยอะมีประเพณีอะไรนะเดี๋ยวเราเคยเอามาพูดหลายครั้ง แต่ถ้าคิดว่าศักดิ์สิทธิ์ก็เป็นไปไม่ได้ไม่มีใครศักดิ์สิทธิ์กว่ามนุษย์มนุษย์ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด พระอาทิตย์ขึ้นทุกวันทำไมไม่เอามาคุยมั่งแปลกแปลกไหมพระอาทิตย์เขาให้แสงสว่าง กับโลกของเรารวมทั้ง ดาวอื่นด้วย ทุกเช้าเขา โผล่ขึ้นมาพระอาทิตย์ให้แสงสว่าง นี่คือสิ่งที่ เรียกว่ามหัศจรรย์เป็นการ เกิดขึ้นของกฎของธรรมชาตินะมันมหัศจรรย์ หรือว่าเราเห็นกันทุกวันเราเคยชินเราคิดว่ามันไม่ใช่สิ่งมหัศจรรย์นะเห็นนะดวงอาทิตย์มันจริงเป็นสิ่งมหัศจรรย์เห็นนะ ในจักรวาลที่เขา ขึ้นมาทุกวันตอนเย็นก็ตกลงไปก็ว่านไปเรื่องของวิทยาศาสตร์ นี่ก็มาพูดกันถึงเรื่องของ พญานาคที่ว่ามี แสงอะไรเรืองๆเป็นแสงของพระอาทิตย์นั่นแหละ ก็มีก็ฮือฮากันมาที่บ้านกกอกว่ากันไปทั้งนั้นว่ากันไป นี่ก็มาคุยเรื่องหมอปลากันสักนิดนึง ที่หมอปลาก็ว่าไงบ้างนี่เห็นว่าโทรมาคุยกับแม่ของน้องชมพู่ มาให้กำลังใจกันนะมาให้กำลังใจกัน ในเรื่อง คดีน่าจะเป็นเรื่องคดีของ น้องชมพู่แหละว่ายังไงไปถึงไหนไงตอนนี้ก็เกือบปีกันแล้ว เกือบปีกันแล้วมันน่าจะลงเอยกันได้นะเพราะว่ามันเดือนพฤษภานี่ใกล้ถึงอันนี้เดี๋ยวไม่กี่วันแล้วเนี่ยใกล้ถึงเดือนพฤษภาแล้วก็ครบรอบวันที่เท่าไหร่ไม่รู้นะ ประมาณ วันที่11 12ประมาณนั้นเนี่ยนะ ถ้าถึงปีก็ไม่รู้ยังไงแต่เห็นก็เงียบๆกันอยู่นะแต่ก็ แม่ของน้องชมพู่ก็ ให้กำลังใจ ตำรวจเชื่อมั่นการทำงานของ เจ้าหน้าที่ตำรวจ เดี๋ยวแต่ มันต้องมีอ่ะมันต้องมีตำรวจก็จัดการเองเรื่องนี้ก็ว่าไปเด็กก็ไม่ได้ไปคุยได้มากเรื่องคดีก็เป็นหน้าที่ของ คุณตำรวจก็ไป เขาว่ากันไปตรงนั้น ก็ คนที่ทำหน้าที่ ตำรวจเขาก็สืบอะไรกันไปนะนั่นเป็นเรื่องของคดี ที่หมอปลาก็ได้ออกมาคุยมาพูดถึงเรื่อง ที่เกิดขึ้นว่าเขาไม่น่าจะไป ช่วยคนที่เขาไม่ คือช่วยแล้วก็เหมือนกับว่า บางคนลืมตัวก็ช่วยแล้วนู่นนี่นั่น จากที่ว่า อะไรจากที่ว่าผมยาวก็กลายเป็นว่า ไม่มีผมอะไรเงี้ย จากที่ว่า ยังไงก็ได้กลายเป็นว่ายังไงก็ไม่ได้แล้วตัวนี้อะไรประมาณนั้นเลยนะประมาณนั้นตอนนี้เขาก็มีว่า ไม่ออกชื่ออเด่นไม่ออกชื่อว่าใคร หาว่าสื่อคุกคามบ้างอะไรบ้าง คุกคามจนมีเงินมีทอง ไม่มีคิดบ้าง มันต้องคิดบ้างของแบบนี้ คุกคามตั้งแต่ <laughs> ไม่มีอะไรเลยจนกระทั่งมีทุกสิ่งทุกอย่างก็ว่าไปนะดังนั้นว่างใจนะ ก็คิดกันบ้างเราโตๆกันแล้วอ่ะ โตๆกันแล้วคิดกันบ้าง หมอปลาก็พูดถึงว่าตอนแรกก็พยายามเรียกร้องให้สื่อ อยู่ ในพื้นที่เพื่อค้นหาความจริงเรื่อง คดีนะแต่ตอนนี้ก็บอกว่า สื่อคุกคามแล้วไม่อยากให้สื่ออยู่แล้ว มันเป็นไงไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันในเรื่องนี้นะเพราะว่าถ้าคนที่ไม่ทำผิดนะไม่ต้องกลัวหรอกเรื่องสื่อ ไม่ต้องกลัว ใครที่กลัวสื่อ ก็คือพวกที่ ทำผิดน่ะหมอปลาพูดอะไรนี่นะพูดใช่เราไม่ต้องกลัวสื่อเขาเสนอ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่แล้วเป็นไปยังไงเขาก็เสนอไปอย่างนั้น เราไม่ต้องกลัวดิแต่นี้กลัวดิ้นกันจังนะไม่รู้มันเป็นยังไงดิ้นกันจังนี่เด็กไม่ได้ออกมาคุยเรื่องนี้ นานแล้วนะนี่ออกมาคุยมันเป็นยังไง แต่ดิ้นกันจังอยู่กันไม่นิ่งอยู่กันไม่ติดเลยตอนนี้มันกำลังจะ ได้รอบปีแล้วนะ12 เดือนนานนะคดีนี้ถือว่านานคดีน้องชมพู่นี่ ยังหาคนทำผิดอะไรไม่ได้ ก็ตำรวจก็ยังไม่ฟันธงว่าใครเป็นคนผิดหรือคนกระทำนั่นก็เรื่องของเจ้าหน้าที่ที่เขาจะต้องหาพยานหลักฐานมัดตัว นั่นก็ว่าไปอย่างนั้นนะ ส่วนเรื่องอื่นก็ว่าไปตาม เรื่องราว เรื่องเล็กๆน้อยๆบางทีก็อย่าไปใส่ใจมากเรื่องเล็กๆน้อยๆเหมือนเรื่องขยะ ก็เอาไปทิ้งได้ก็ไม่เป็นไรอันนี้เด็กก็มองว่าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆบางทีเราก็จัดการกันได้ ในบ้านนะ แต่บางทีเวลาเราจะทำอะไรเหมือน อะไรบายศรีเครื่องบายศรี พอทำเสร็จพอจะทิ้ง จะเอาไปทิ้งไปกองแต่ตอนทำนี่ตั้งกันโอ้เคารพว่าเป็นของบูชาพอบูชากันเสร็จแล้วทำเสร็จแล้วนี่เอาไปทิ้งแบบไม่มีราคาเลยนั้นเราก็ต้องทำด้วยเราต้องคิดด้วยของที่เราทำขึ้นมาตามประเพณีที่เขาทำขึ้นมา พอทำเสร็จเราจะไปไว้ที่ไหนยังไงเนี่ยเราต้องเก็บเรียบร้อยไม่ใช่ว่ามันหมดค่าหมดราคาแล้วเอาไปทิ้งสะเปะสะปะจนว่าเขามาเห็นเขาเจ้า หาว่าหมาเที่ยวคาบเที่ยวกัดอะไรมั่ง มันไม่ใช่เราต้องทำให้เรียบร้อยเพราะมันเป็นของบูชาตอนแรกเราเห็นว่าเป็นของที่เรามา ทำ เพื่อที่จะบูชาอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เราเคารพนับถือถูกไหม พอทำเสร็จเราก็ต้องเก็บให้เรียบร้อย ให้สมกับที่ว่ามันเป็นของที่เราทำไว้กับบูชาในสิ่งที่เราบูชาในสิ่งที่เราเคารพเห็นไหมไม่ใช่ว่าพอไม่มีค่าแล้วไปทิ้งเป็นบ้านจนว่า <laughs> เขามาเห็นเขาเลยมันก็เขาเอามาลงข่าวใช่ไหมมันเรื่องปกติเขาก็เอามาลงข่าวที่ทำไม วางไว้สเปซสปะแบบนี้ มันก็ต้องทำให้เรียบร้อยใช่ไหมนั่นเองก็เห็นเยอะแยะเหมือนกันบางทีเวลาเขาบูชานะที่ไม่ว่ากันนะนี่เล่าสู่กันฟังนะ เวลาเขาพาไป ไหว้ไปเลย ยกมือไหว้ท่วมหัวกันแต่ละคน พอเสร็จเรียบร้อย2 วัน 3 วัน 4 วันไม่มีใครไปเหลียวแลเลย ลมพัดไอ้ว่างเป็นขยะที่นี่โอ้รกรกเลยถามว่ามัน คนที่เอาไปบูชามันต้องคิดบ้างนะบอกนี้นะคือถ้าเราเอาไปบูชาเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นที่ว่าเราบูชาจนกระทั่งถึงว่าเราเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องเก็บถูกไหมต้องเก็บให้เรียบร้อยเพราะมันเป็นเครื่องสักการะไงอย่างเงี้ยไหมนึกออกไหม เราต้องเก็บไม่ใช่คนมาเที่ยวด่าที่ว่าเราว่าเอ้ยทำไม ไม่เก็บไม่ให้เรียบร้อยจะเพ่นพ่านอย่างนี้ใช่ไหมเรานึกถึงที่เราเอาไปบูชานะถูกไหมเราไปบูชาสิ่งที่เราเคารพอ่ะ นั่นเองก็เห็นเยอะแยะทั่วๆไปนะทั่วไปก็เห็น บางคนก็ พอ ตอนมาเราไม่รู้มาจากไหนแต่พอ ทำเสร็จไปไหนรู้ไหมแต่ที่ว่าจะเอาไปทิ้งให้เป็นที่เป็นทางกลายเป็นว่าไปทิ้งไว้ที่โคนต้นไม้ <laughs> ไปทิ้งไว้ที่โคนต้นไม้ด้วยแล้วคนอื่นก็ต้องไปกวาดไปเก็บไปที่เพราะมันรกอ่ะใช่ไหมมันรก มันต้องเอา มาจัดการนี่ไม่ใช่ว่าไปวางกองอยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ย เหมือนกับว่าของมันไม่มีราคาแล้ว <laughs> นึกดูที่ว่าตอนแรกเราทำไมเรามาจัดการมาทำกันอย่างอย่างพิถีพิถัน พอเสร็จแล้วจะทิ้งตะเปตะปานี่มันไม่ถูกต้องอ่ะต้องเก็บให้เรียบร้อยต้องมีคนเก็บกวาดให้เรียบร้อยจะได้ไม่ต้องมีใครมาเที่ยวพูดเรื่องเหล่านี้นึกออกไหมใช่มันต้องทำให้สะอาดนี่พูดถึง เครื่องบูชานะที่เขาทำกันเมื่อเสร็จพิธีแล้วนะเพราะเมืองไทยมันเป็นเรื่องของพิธีกรรมเยอะ พิธีกรรมเยอะณเดชน์ไม่ได้ลบหลู่เรื่องพิธีกรรมนะพิธีกรรมก็เรื่องของพิธีกรรมไปแต่ว่าเราทำเสร็จเราก็ต้องจัดการให้เรียบร้อยอย่าให้ใครมาว่าเรา กวาดให้เรียบร้อยมันก็ไม่มีเรื่องเหล่านี้ถูกไหม ว่าไปนี่เรื่องที่ว่า มาคุยกัน มาคุยนี่ณเดชน์นำเรื่องวันนี้ก็สบายสบายสไตล์ณเดชน์ร้อนมากวันนี้ร้อนมากณเดชน์รู้สึกร้อน เนี่ยอยู่บ้านวันนี้ อยู่บ้านก็เลย คุยข่าวบ้านกกอกซะหน่อยเพราะไม่ได้มาคุย กันนานแล้ว เพราะว่าว่ากันไป <laughs> ว่ากันไป ตอนนี้หน้าร้อน หน้าร้อนนี่ก็ต้องใจเย็นๆกันหน่อย ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามา มาฟังณเดชน์ยังไงก็ข่าวนี้มันก็ออกมาแล้วแหละแต่ณเดชน์ก็ขอ ก็มาแจมกันทุกคน ก็มาแจมทุกคนว่าเรื่องราวมันก็เป็นแบบนี้ณเดชน์ก็พูดกลางๆกันนะอย่าพูดกลางๆ <laughs> ไม่ได้คุกคามอะไร <laughs> พูดไปกลางๆว่ามันเป็นยังไงณเดชน์ก็เชื่อตาม สไตล์ณเดชน์เนี่ยสบายๆวันนี้ ขอบคุณที่เข้ามาดูมาชมณเดชน์ยังไงก็ขอฝากด้วยณเดชน์ก็ฝากด้วยนะขอบคุณมากวันนี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนสวัสดีครับ